สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
สวัสดีจ้า
มึงดูค่ะเห็ดป่าลูกกะหาแม่กะหาคุณน่ะ
บ่ธรรมดา
พี่น้อง
ได้แกงไงครับมื้อนี้
ซ้ำไปภูเขานะแม่เนาะซ้ำไปภูเขาล่ะเก็บเห็ดมาแม่กับลูกเก็บเห็ดมาเก็บซื้อมือมือละเล็กมือละหน่อยพี่น้องพวกลังคนไปภูเขาก็บ่ได้หลายปานนี้นะเห็ดหยังเนี่ย
เก็บซื้อมือ มือเล็กมือหน่อย
เห็ดก้นโคก
ทาน คนโคก
เห็ดทานเห็ดหาดเห็ดหามีเมิดพี่น้องเห็ดทานออกเลยเด้อเห็ดบ้านเฮาน่ะผู้นำมึงดูค่ะบัดนี้สิแกงใส่หน่อไม้หน่อยนึงหน่อไม้ยุกโกะเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ต้มให้จืดๆน้ำยานางขุ่นๆเนาะค่ะก่อนอื่นใส่หยังก่อนแม่
ใส่ตะไคร้ซอยตะไคร้
แม่ซอยซะลูกสิตำพริกก่อนเนาะเผ็ดบ่
บ่ต้องเผ็ดหลาย
ซ้ำนี่ซะ
เออ
หาใส่ลูกโดดเอาเนาะ
เอาลูกโดดใส่เอา
โคกอันนั้นก็บ่เอามาใส่ไว้แบบพริกหนาๆจังซี่นี่อันนั้นก็ใส่ดีให้ได้เนี่ยค่ะตำเครื่องนะค่ะเครื่องก็มีพริกตะไคร้หอมแดงข้าวเบื่อนะค่ะแกงแบบสูตรแกงขายมื้อนี่คันแกงร้อนๆเสริมกับสิซอยใส่รสเนาะแม่เนาะแกงนัว
ซอยใส่ เป๊ะๆใส่
อันนี้แกงใส่หน่อไม้น้ำกันเลยตำเครื่องน้ำหัวตัวแซ่บๆซะบัดเนี่ย ได้ผักหยังมาเมียดเฮาผักขา
ตะขา อันนั้นอยากใส่อันผักติ้ว บ่ต้องใส่เพราะว่าหน่อไม้เพราะว่ามีหน่อไม้โอ้ยอดบักอือเฮาหลายอยู่ถุง
บ่อยากใส่ดอกเพราะมันมีหน่อไม้ บ้า
ยอดบักอือยอดบวบ
ใส่ยอดบักอือแซ่บ
ยอดบักอือยอดบวบมีหมดแม่ซื้ออันมา
อยากได้ยอดบักอือบ่อยากได้ยอดบักบวบเนี่ย
นี่เทิงสอง
ยอดบักบวบนี่ใส่หยังแซ่บสุดอ้อมกบ
อย่าว่าอยากนี่
อยากนี่ เนาะ
ออม
คิดอยากคันมียอดบักบวบนะอยากกินอ้อมกบ
กับผักกระแยงเนาะ
กับผักกระแยง มันสิกินหอมเข้ากันรส
อ้อนัดกันบ่สีฟ้าเนี่ย
ตำกันนะค่ะ
<laughs>
นี่เรียบร้อยแล้ว
พี่น้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะข้าวเบื่อหอมแดงตะไคร้พริกแห้งเนาะค่ะไปนะค่ะซอสเสริมให้แม่แกงสู้กินแซ่บๆเลยมื้อเนี่ย
น้ำยานางลงไปครับ
จ้า อย่านั่งขุ่นๆเด้อจ้า เดี๋ยวตุ้ยๆหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ก่อนจ้าทุบเปะรสจ้า
ทุบเปะแล้วครับ ลงไปครับ
ใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนนะจ้า
ขาดบ่ได้ครับ
จ้าขาดบ่ได้น้ำปลาร้าจ้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าสั่งได้เด้อจ้า
ชูรสนิดนึงครับ
ชูรสจ้าชูรสจ้า
ลงไปก็เบื่อครับ
ใส่ข้าวเบื่อก่อนนะจ้า
เครื่องที่เขาตำไว้นะครับ
จ้า
ใช้เบิ้ลลงมาไหม
บ่เดี๋ยวใส่หมดดอก มันสิหลายพดใส่เห็ดรสจ้า
นี่
โอ้โห
เห็ด
เห็ดเต็มหม้อ
ได้แกงเพิ่นแล้วครับได้หนึ่งได้แกงแล้วปีนี้
เห็ดเต็มหม้อ
เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบครับ
จ้าเดี๋ยวมันก็ยุบ สองมือสองมือได้เก็บ ทั้งสาวเสริมทั้งแม่ แม่เพิ่นน้ำเพิ่นก็ออกมาหลายกว่าเก่าอีก
อ้าวเดี๋ยวครับ
เพราะว่าคันใส่เห็ดนี่เราบ่ต้องใส่น้ำหลาย
รอเพิ่นยุบแล้วเขาใส่ผักมาแม่เนาะ
แม่นคันเพิ่นยุบแล้วเพิ่นก็ เราก็ซิมเบิ่งแล้วค่อยเอาผักใส่
เห็ดคานเห็ดทานเห็ดก้นโคก
เออเห็ดก้นทาง
เห็ดตะปูดบ่แม่
เห็ดตะปูดเห็ดต้นนี่เห็ดตะปูด
เห็ดตะปูด นี่เอาครับ
แซ่บเด้เห็ดตะปูดเพิ่นนุ่ม จ้า
ไปแม่
จ้า
ลูกโดดลงไปครับ
ลูกโดดกันจ้า
รสตีแม่
สุกแล้วจ้าใส่ผักกันนะจ้า
สุกแล้วใส่ผักลงไปโอ้ ซ้อนนี่ครับ
ใส่ผักเยอะๆใส่ผักเยอะๆ
โอ้ เต็มหม้อครับพี่น้องกระทะไงเขา
แต่แซ่บบ่จ้ามึงได้
ปีลงไป
พูดน่ะ โอ้โห โดนหม้อ โอ้ โถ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  จนคนบ่ได้น้ำจน น้ำผักเพิ่นสิออกมาอีก
อ้าว เดี๋ยวให้ผักยุบจากเบิดกันครับ
จ้า
สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วครับ
จ้าสุกแล้วจ้า
อ้าวปิดแก๊สครับวันนี้
เก็บกันเด้อจ้า
ร้อนร้อนร้อน
ตักใส่ถาดใหญ่ๆหรอเนาะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ อวดตัวอยู่บัดเนี่ยผักกันหลายๆยอดบักอื้อ แกงเห็ดป่าใส่หน่อไม้นะคะเห็ดรวมเกือบทุกชนิด เห็ดเพาะกันยังมี เห็ดก้นโคกเห็ดตะปูด เห็ดหาบ มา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 เดี๋ยวพี่น้องกินน้ำข้าวน้ำกันค่ะพูดน่ะ เหนียวเหนียวซะปะเนี่ย โอ้กินยำใดกับบ่เบื่อด้วยค่ะเห็ดบ้านเฮา
ประธานหนึ่งครับ นี่
มาได้ปะเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะแกงเห็ดรวมผัดผัก
เจ้ากินบ่ได้
ปลาทูตำบักทั่ว พูน่ะผักดอกอัญชันค่ะ พี่น้องงามนี่ โรยไปกันอ่ะ
แซ่บ
สวย อ่ะแม่ต้อมมาพี่ ยับมา
เสื้อสีเดียว
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะ
สวัสดีจ้ามาจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่น้อง
เสียลูกกับเสียแม่สีเดียวกันไม่ได้นัดกันกันสีเดียวกัน หนูมาคนละ นั่น มาแล้วจ้าแกงแซ่บๆจ้า
มาสดแกงครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่ เดี๋ยวแพงดิ
แบบได้บ้าง จะกินเร็วป่ะน่ะ
ตอนนี้ทั่วเลย
ถึงอยู่ถึงครับ
มาจ้า อันนี้แซ่บ
เห็ดก้นครกบ้านเขาจะเป็นแซ่บ
มาเด้อพี่น้องสดร้อนๆนำกันครับ
ครับ ข้างหลัง
หนังจะมีความกรุบ
คุณครบบ่ แซ่บเด้อ
ผัดกุ้ง แม่เราไปวัดมื้อเช้าเนี่ย เพิ่นนิมนต์พระเลี้ยงพระ
เพิ่นนิมนต์ไปบ้านดง แม่บ่รู้ว่าปู่เพิ่น ปู่ก็บ่ได้บอก
ปู่ก็บ่บอกมาเจ้าบัดนี้
บ่คิดว่า
เพิ่นก็บ่รู้นะ
เพิ่นบ่
ไปจังหันแล้วเพิ่นมานิมนต์ได้ไหม
นะ คนตายเลยบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดภาษามือนี้หรอกบ่
น่าจะแม่นบ่วะ
นั่นล่ะ
หัวเนี่ยมันเผา
หัวมัน
แฮ่งตกใจย่านแม่นคนอยู่ว่าฮ้องใส่เฮาดีๆ มันได้ทวดเพิ่น 90 กว่าปี เขาบอกจะเสริมไปเล่นสวนแล้วโดนล่ะ ยังไม่ได้ไปจักเทื่อ
เลี้ยงไผ่หวาน
แซ่บนี่หรอ อันนั้น
แล้วปลูกหน่อไม้ไว้ หน่อไม้บงหวาน สลับกันกับอันหยังก็ ต้นหมากทุเรียน กับต้นหมากกล้วย หามเลยที่หมากทุเรียนแล้วก็เดี๋ยว
มาจ้า
เพิ่นเห็นต้นบ้านข้างๆ ได้ปลูก ดินบ้านเพิ่นปลูกได้แน่นปะ บ้านข้างๆ ต้นบักแงเกิดดอกแล้ว บ้านยายนั่นน่ะ
เชื่อหาลูก
ใครไม่มีเงินสมัยตะกี้ซื้อไว้นั่นน่ะ ใครอยากคาดคิด ยามนั้นแกงเพิ่นซ้ำว่าเป็นเกาะพิสดารเนี่ย น้ำท่วม แล้วแม่นน้ำท่วมถนนหม่องบ้านเอื้อดมฮะ
ไปไว้เด้อ
ทั้งมันเลือกกับน้ำท่วม ไปใส่มาใส่บ่ได้เด้มันอยู่ก็คือเรือเอา
เกาะกลาง
ผักกะหลายดิ
ตะกี้เพิ่นมาซื้อ พี่น้องทางกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์อีหยังก็ประเทศ ประเทศอีหยังเนาะ สารคาม
วัดมันประเทศ
ประเทศ
กาฬสินธุ์ สารคาม
จังหวัด
จังหวัด
ประเทศสารคาม
ปลาเจ้าที่อันสอนที่เจ้าเนาะ ต้นสุดกัก ต้นสุดกักไหม จากถนนสุดเฟือกัก จากถนนสุดเฟือกักเนาะ ที่มันน่ะ
แต่ที่มันก็เป็นของบ้านเรามันฝ่าย มันบ่คาดคิดว่ามันจะเจริญ ผู้เพิ่นมีหลายเพิ่นก็แบ่งขายนั่นเนาะ ซุมื้อนี้ซั่นกลายเป็นหมู่บ้าน
ที่มันประตูเขาขาย มันลง
บัดนี้พอเพิ่นย้ายมาอยู่ เพิ่นต้องดิ้นรน เพิ่นทำมาหากิน เพิ่นมีเงิน เพิ่นก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆ
แซ่บจ้ะ ให้คนคุก ให้คนทางยังแซ่บ ปุ๊บ
ให้คนทางแหละจะไปเก็บอยู่หน้าคอกงัว ไปเบิ่งในคลิปมื้อใดก็ว่าแต่เห็ดก้นครก เห็ดก้นครก มันชื่อเห็ดก้นถัง สติบ่ดีจังว่าพี่น้อง มึงดูมัน ยายนี่ว่าเห็ดก้นถัง ก้นครกอีกละ ไปเก็บอันก้อนโคโลอยู่นี่มันน่ะ สองคลิปละ
ปีนี้เก็บหมูเบอร์เขา
หยิบกิน
มีเซียนอีกสองปีนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้สองเฒ่านำเด้อค่ะ อยู่ในช่องสาวเสริมนี่ล่ะ
ฝากไว้เด้อครับ
ฝากไว้นะจ้า
ปลาทูกับตำถั่วเข้ากันไป
ปลาทูกับตำบักถั่วเข้ากันแท้
น้ำยางอันนี้มัน
โอเค
กินมา กินข้าวแล้วกินน้ำเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาไปเก็บเห็ดเหี้ยย่อยเข้าตา เหี้ยย่อยเข้าตา
คือว่าตาสิต้อหมด
แซ่บ
ครีมกันแดดไล่เข้าตาหมด
แซ่บแซ่บเลยจ้า
แซ่บพี่น้อง สะดอนสันน้ำ
ก็กินแซ่บหวานหวาน
ปลาทูก็แซ่บ นัวดีแล้วล่ะเนาะ
ของอยู่ของกินบ้านครับพี่น้องครับ ก็อยากอ่อมกบนี่เนาะ
มื้ออื่นเราจะไปซื้อมาหาจากโลเลยนะ
ไม่อยากกิน ไม่ต้องซื้อมาแล้วแม่
บ่มี
อดเอานะ ฝนตกค่อยไปซื้อนำแม่บ้านเขาดอก ไม่อยากซื้ออยู่ตลาด อดเอา อดหลายๆ แฮ่งแซ่บจ้ะ ยามมันได้กินอะ
ฝนตกบ่ซื้อแล้วไต่เอาเนาะ
หึ
ฝนตกบ่ซื้อแล้วไต่เอาตัว
บำ ถ้านั้นเธออยากอีหลีน่ะ ต้มเหลืออันหนึ่งก็ที่เขาแบบใส่โตนั่นแบบ อยู่กลางสลาน่ะ อ่อมได้อยู่ โตใหญ่ เมื่อใดตาเมาๆ อยู่ป่ะ ตัวใหญ่ใหญ่
ฝนตกแล้วก็ออกแล้ว
ออกก็บ่ได้กินดอก ปีนี้นะ คนเฮ็ดนาแล้วบัดนี้ มันบ่แม่นเหี้ยหลาย
หืม เธอประมาณเสียม
เออ เสียมหลายก็
เสียมมาหาอะไรก็เลยนะพ่อเนาะ
ได้อยู่เพิ่นน่ะ แต่บ่ได้หลาย
น้ำห้อง
ทุกปีเพิ่นได้แล้ว เพิ่น 10 โลก็แล้ว ปีนี้มันตกกันเรื่อย มันตกใหญ่
น้ำห้วย น้ำฮ่อง น้ำคลอง ขนาดยามแล้งแท้ๆ มันยังเป็นยิงได้อยู่ กบเนาะ ซุมื้อนี้บ่มียามนะพี่น้อง พี่เดี๋ยว
มันหลงยามละ
หน่อไม้หน่อไหลเห็ดคือกัน ยามแล้งน่ะ น้ำคลองไหลพระหวดอันนั้นก็
ของ
เนี่ย เห็ดก้นครกอันนี้ก็ออก ไม่แน่ว่าคันเฮาดูเนี่ยเนาะแม่ กกสะแบงนาเฮาเนี่ยเนาะ แต่เขาอีพ่อไปหดเกือบทุกมื้อ ทุกมื้อ จักสามมื้อซุ่ม
ใส่ยางดิ กองไว้ ใส่ยางเขาก็มีกองไว้
ของเฮ็ดเธอจ้ะ
เนาะ แต่ว่ามันนั่นศีรษะล่างได้ล่ะ คันเฮาหดแบบนั้น
จ้า แซ่บนะ
หดแบบนั้นถนนนี่แหละ ขี่บ่ได้
มันศีรษะล่าง
หมัก
เอ้า ต้นเดียวๆ นี่จะเบิ่งแล้วบ่แม่
เบิ่งล่ะ เบิ่งซุมื้อ
มันมีมันบ่ มันหกเนาะ
ใบตองอันเป็นไหลไปอยู่ทางลุ่ม
บ่ล่ะก็ก้านอันหยังก็ ของอยู่คานน่ะ มันเป็นอึมบดอะ มันต้องเอาออก มันต้องแปนแน่ แต่ละมันเหลือแต่ใบตอง จะออกอยู่ ครับ
แซ่บ มาแล้วจ้าแซ่บนี่ กินน้ำแล้วกินข้าวกินข้าวแล้วกินน้ำ
เราคนเรากินข้าวกินน้ำสิ
อืมน่ะท่านผู้ชม
กินข้าวแล้วกินน้ำ
น้ำมันแบบ
ข้าว
แซ่บไปเลยเนาะ
น้ำด้วยละมันดีต่อสัน
แม่อันนี้ใส่แม่ นั่นนี่ย่างเขา
แซ่บไหมครับ
กินข้าวกินน้ำได้แล้วตอนน้องมนุษย์เฮาก็จะมีแต่กินข้าวกินน้ำนี่แหละพี่น้อง
ออกมาแม่น่าสมหนึ่งมัน
แม่อันนี้ได้หลายเขาสิจัดการยังไงดีแม่กินนู้นหมอกเสริมอยากให้กินได้เนี่ยเข้ามาบ้านเสริมยังมือแรงเวลาไต่ไฟน่ะว่าตำก็เป็นล้านนะ
โอ้มือ
ทุกพกอันนี้
เพิ่นมานำต้นนั่นเนี่ยค่ะ แพร่บารมีพี่น้องเพิ่นจะไม่มักกันเนาะแต่ว่าบ้านเขาเพิ่นบ่นิยมกินข้าวแม่กินนู้นหมอก
นุ่มเหมาะ
อะไรนะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพามากินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆกับครอบครัวสาวเฉิมมือเนี่ยค่ะแม่แกงเห็ดรวมใส่หน่อไม้สุดยอดเลยเนาะค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปสมัครพี่น้องนะคะ